สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อ้าววันนี้อันนากับคุณพ่อคุณแม่จะไปไหนกันเนาะ
ไปทำอันนาจะทำหน้ามา
อันนาจะทำหน้าม้าวันนี้อันนาจะมาตัดผม
ใช่ค่ะ
อันนาบอกว่าอันนาอยากตัดหน้าม้ามาตั้ง เป็นเดือนเดือนหลายเดือนแล้วเนอะใช่ไหม แต่ย่าบอกว่าอะไร
ไม่ค่ะ
ย่าไม่ให้ฮะ
แต่นะ
แล้วนี่ย่าให้แล้วเหรอ
ยังค่ะแต่
ฮะ
นานเนี่ยจะตามเงิน
จะมาลองตัดดูนะตัดให้รู้ไปเลยว่าตัดแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง
อันนั้น
โอเคไหม
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านตัดผมกันเลย ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในบิ๊กซีนะครับไปเราจะไปที่ร้านตัดผมกัน ร้านตัดผมอยู่ไหน นี่ยานร้านที่มันมีป้ายหมุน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 นี่แหละ โอเค แต่นาต้องใส่หน้ากากตลอดนะคะ มานี่เลยร้านนี้เลยไปเลย ไปเข้าไปในร้านกันเราเข้ามานั่งในร้านแล้วใช่ไหมโอเคกำลังรออยู่นะ
อันนั้น น่าเอาออก
เดี๋ยวค่อยให้แม่เอาออกให้ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้นี่ทรงเดิมนาจะเป็นแบบนี้ผมยาวๆ เดี๋ยวให้แม่ถอดให้ลูกกิ๊บอะ ตอนนี้เราตัดผมเสร็จแล้วนะ
มาดูนะ
ดูหน้าเป้ง
จำมันได้หรือเปล่า
<laughs> อันนะ จำอันนาได้หรือเปล่าอันนาคนใหม่ อันนาคนใหม่น่ารักไหมชอบไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักนะโอเควันนี้ภารกิจตัดผมหน้าม้าแล้วก็สำเร
ลำเล็ก็
จเย่ ไปบ้านกัน
ไปบ้านกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันก่อนโอเค
โอเค
ไปเที่ยวต่อ
เย้